สวัสดีค่ะ Deep Dive วันนี้เอ่อเราจะมาลองถอดรหัสกันนะคะว่า ใครกันแน่คือ Mastermind ตัวจริงที่อยู่เบื้องหลังการเมืองไทย โดยเราจะอ้างอิงจากบทวิเคราะห์เรื่องเครือข่ายอำนาจหลายชิ้นที่น่าสนใจมากๆค่ะ
ครับ คือแนวคิดหลักๆ ที่เราได้จากข้อมูลเนี่ย มันไม่ใช่การหาคนคนเดียวนะครับ
อ๋อค่ะ
แต่มันเป็นการมองภาพใหญ่ เป็นเหมือนระบบนิเวศแห่งอำนาจที่มันซับซ้อน
ระบบนิเวศเลยนะคะ
ครับ ที่เรียกว่าเครือข่ายอำนาจไตรภาคี
ตรีภาคีมีอะไรบ้างคะ
ก็จะมี สาม เสาหลักๆ ครับ
อ่า
คือ หนึ่ง. ทุนขนาดใหญ่ สอง. คือรัฐราชการกับกองทัพ แล้วก็ สาม คือเครือข่ายนอกระบบครับ
อืม เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมาทำความเข้าใจว่าสามเสาหลักเนี้ยเขาทำงานเกี่ยวกันยังไง แล้วมันส่งผลต่อการเมืองไทยที่เราเห็นเห็นกันอยู่ยังไงบ้างใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เพราะมันไม่ได้แยกส่วนกันนะครับ มันสัมพันธ์กันอยู่
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่เสาแรกเลย ทุนขนาดใหญ่เอ่อมีแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจมากจากแหล่งข้อมูล คือเรื่องการยึดกุมรัฐหรือ state capture เนี่ยค่ะ
อ๋อครับ อันนี้สำคัญ
คือมันไม่ใช่แค่การล็อบบี้ธรรมดาธรรมดาใช่ไหมคะ แต่เป็นการที่กลุ่มทุนใหญ่อะค่ะ เข้าไปมีอิทธิพลต่อการออกกฎหมายหรือนโยบายเลย อย่างเป็นระบบมาก ๆ เพื่อประโยชน์ของตัวเองยาว
ครับ ซึ่งข้อมูลจากกกตก็ดูจะสนับสนุนเรื่องนี้นะครับ ที่ว่าพรรคการเมืองส่วนใหญ่ยังพึ่งเงินบริจาคจากรายใหญ่ ๆ เป็นหลักเลย
ๆ ใช่ค่ะ สัดส่วนเยอะมาก เทียบกับรายย่อย
ซึ่งมันก็ไปสอดคล้องกับโครงสร้างเศรษฐกิจไทยโดยรวมที่มันค่อนข้างกระจุกตัวสูงอยู่แล้ว
อือฮึ
มีบริษัทไม่กี่แห่งที่ครองส่วนแบ่งตลาดมหาศาล โดยเฉพาะในธุรกิจที่รัฐมีอำนาจให้สัมปทานหรือออกใบอนุญาต อย่างเช่นพลังงานการเงินอะไรแบบนี้
อ๋อค่ะ
มันเลยเกิดสิ่งที่เรียกว่าค่าเช่าทางเศรษฐกิจ คือกำไรที่ได้มาไม่ใช่เพราะเก่งกว่าในการแข่งขันนะ แต่เพราะได้สิทธิพิเศษจากรัฐ
อืม มีตัวอย่างที่พอจะเห็นภาพชัดๆ บ้างไหมคะ
ถ้าเอาชัดๆเลยก็ทุนพลังงานครับ มีการวิเคราะห์เยอะเรื่องแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าหรือ พี ดี พี
ค่ะ แผน พี ดี พี
ครับ ว่าอาจจะพยากรณ์ความต้องการใช้ไฟสูงเกินจริงไปหรือเปล่า
อ๋อเหรอคะ
ซึ่งพอพยากรณ์สูงมันก็เป็นเหตุผลในการอนุมัติสร้างโรงไฟฟ้าเอกชนเพิ่มได้เยอะ บางทีก็อาจจะเกินจำเป็นไปบ้าง
แล้วการรับซื้อไฟล่ะคะ โดยเฉพาะพวกพลังงานหมุนเวียน
อันนั้นก็มีข้อสังเกตเหมือนกันครับ เรื่องล็อกโควตาว่า เอ๊ะ การแข่งขันมันเปิดกว้างจริงไหม หรือมีการจัดสรรกันไว้แล้ว แล้วก็มีการเร่งเซ็นสัญญาระยะยาว ยี่สิบห้า ปีอะไรแบบนี้ด้วย
ผลกระทบก็คือประชาชนอย่างเราๆ ก็อาจจะต้องแบกรับค่า เอฟ ที ที่สูงขึ้น เพราะมีกำลังผลิตสำรองในระบบเยอะเกินไป
ใช่ครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่นักวิเคราะห์เรียกว่า การออกแบบนโยบายเชิงโครงสร้าง เพื่อสร้างความได้เปรียบให้กลุ่มทุนบางกลุ่ม
น่าสนใจมากค่ะ แล้วมีกลุ่มทุนอื่นอีกไหมคะ
อีกกลุ่มที่ชัดเจนมากๆ ก็คือทุนรับเหมาก่อสร้างครับ ความเชื่อมโยงกับพรรคการเมืองที่คุมกระทรวงคมนาคม หรือมหาดไทยเนี่ยเป็นที่พูดถึงกันบ่อย
ค่ะ เห็นข่าวบริจาคเงินก้อนใหญ่ ๆ ให้พรรคการเมืองอยู่เหมือนกัน
ๆ ครับ แล้วก็มีกรณีอย่างของคุณศักดิ์สยามชิดชอบ ที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้พ้นตำแหน่ง เพราะไปถือหุ้นบริษัทรับเหมาผ่านนอมินี
อ๋อ คดีนั้น
ใช่ครับ ซึ่งบริษัทนั้นก็ดันมารับงานจากกระทรวงคมนาคมเยอะมากในช่วงที่ท่านดำรงตำแหน่งพอดี
อันนี้ก็เข้าข่ายเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนหรือ conflict of interest ชัดเจนเลยนะคะ
ครับ หรืออาจจะมองไปถึงขั้น quid pro quo ได้เลย คือการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์กัน
แล้วกลุ่มทุนการเงินหรือกลุ่มเจ้าสัวล่ะคะ เหมือนหรือต่างกันไหม
กลุ่มนี้อาจจะต่างไปนิดหน่อยครับ กลยุทธ์เขาอาจจะไม่ใช่การทุ่มให้พรรคใดพรรคหนึ่ง แต่เป็นการกระจายการสนับสนุนไปหลาย ๆพรรค
อ๋อ เหมือนกระจายความเสี่ยงเหรอคะ
คล้าย ๆ อย่างนั้นครับ แหล่งข้อมูลบางชิ้นมองว่าบทบาทเขาเหมือนเป็นผู้สร้างเสถียรภาพให้ระบบมากกว่า
ผู้สร้างเสถียรภาพ
ครับ คือเขามีธุรกิจหลากหลาย มีสายสัมพันธ์กับกลุ่มอำนาจเดิมด้วย ทั้งทหาร สถาบันอะไรแบบนี้ ก็เลยพยายามรักษาอิทธิพลโดยรวมไว้มากกว่าจะเลือกข้างใดข้างหนึ่งชัดเจน
โห ฟังดูแล้วทุนนี่มีบทบาทสูงมากจริง ๆ แต่ว่าทุนอย่างเดียวก็คงขับเคลื่อนอะไรไม่ได้ ถ้าไม่มีกลไกรัฐเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ มันต้องอาศัยความร่วมมือหรือบางทีก็แค่การเพิกเฉยของกลไกรัฐ ซึ่งก็นำมาสู่เสาหลักที่สองของเรา คือ รัฐราชการทหาร
แนวคิดเรื่องระบอบอำมาตยาธิปไตย หรือ bureaucratic polity นี่ยังใช้ได้อยู่ไหมคะในปัจจุบัน
ยังถูกพูดถึงอยู่เรื่อยๆครับ คืออำนาจที่แท้จริงระยะยาวเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ที่นักการเมืองที่มาแล้วก็ไป แต่อยู่ที่ข้าราชการประจำระดับสูงๆที่อยู่มานาน
อ๋อค่ะ กลุ่มเทคโนแครต
ใช่ครับ แล้วบางทีข้าราชการระดับสูงเหล่านี้ ก็ไปเชื่อมโยงกับกลุ่มทุนอีก ผ่านการไปนั่งเป็นกรรมการในบริษัทต่าง
อืม โดยเฉพาะกองทัพนี่ก็มีบทบาททางการเมืองสูงมาตลอดนะคะ
ๆ ใช่ครับ บทบาทสูงมาก แล้วก็มีประเด็นเรื่องอาณาจักรธุรกิจของกองทัพเองด้วย ที่อยู่นอกเหนือการตรวจสอบจากงบประมาณปกติ
พวกปั๊มน้ำมัน สนามกอล์ฟที่ดินอะไรแบบนั้นใช่ไหมคะ
ครับ ประมาณนั้นเลย แล้วที่น่าสนใจคือ กองทัพเองก็สร้างพันธมิตรกับกลุ่มทุนใหญ่ ๆ ด้วย มีการรับบริจาคอะไรแบบนี้ มันเลยกลายเป็นส่วนผสมที่ลงตัวระหว่างอำนาจเงินกับอำนาจรัฐ หรืออำนาจจากปลายกระบอกปืน
และมีกลไกอะไรที่เชื่อมสองส่วนนี้เข้าด้วยกันชัดๆไหมคะ
มีครับ กลไกที่ชัดเจนมากคือ ประตูหมุน หรือ revolving door
ประตูหมุน
ครับ คือการที่นายทหารหรือข้าราชการระดับสูง พอเกษียณแล้วก็ได้รับเชิญไปนั่งเป็นบอร์ดในรัฐวิสาหกิจ หรือบริษัทเอกชนขนาดใหญ่ โดยเฉพาะในธุรกิจที่ตัวเองเคยมีอำนาจกำกับดูแลมาก่อน
อ๋อ อย่างเช่นไปนั่งบอร์ดปตท กฟผอะไรแบบนี้
ใช่เลยครับ มีตัวอย่างเยอะแยะเลย มันเลยเกิดคำถามว่าตกลงแล้วเส้นแบ่งระหว่างคนกำกับดูแล regulator กับคนที่ถูกกำกับ regulated มันอยู่ตรงไหนกันแน่
อืม มันดูพร่าเลือนไปหมดเลยนะคะ ซึ่งพอเส้นแบ่งมันไม่ชัดแบบนี้ มันก็อาจจะเปิดช่องให้เครือข่ายที่ สาม เข้ามามีบทบาทได้ง่ายขึ้น
เป็นไปได้ครับ ซึ่งก็คือเสาที่ สาม เครือข่ายนอกระบบ โดยเฉพาะที่ได้ยินบ่อยๆ ช่วงหลังคือ ทุนสีเทา
ทุนจีนสีเทา
ก็มีทั้งจีนและอื่นๆ ครับ แต่ช่วงหลังข่าวทุนจีนสีเทาจะเยอะหน่อย คือกลุ่มทุนต่างชาติที่เข้ามาทำธุรกิจถูกกฎหมายบังหน้า เช่น ผับ บาร์ ร้านอาหาร
ค่ะ
แต่เบื้องหลังอาจจะเกี่ยวพันกับธุรกิจผิดกฎหมายอื่น ๆ เช่น พนันออนไลน์ ยาเสพติด หรือแม้แต่อาชญากรรมข้ามชาติอย่างแก๊งคอลเซ็นเตอร์
แล้วเครือข่ายพวกนี้เขาเติบโตขึ้นมาได้ยังไงคะ ในเมื่อมันผิดกฎหมาย
จุดสำคัญเลยคือ เขามักจะอยู่ได้ด้วยตัวเองครับ ต้องอาศัยคนไทยเทาช่วยเหลือ
คนไทยเทา
ครับ ก็คือเจ้าหน้าที่รัฐ หรือผู้มีอิทธิพลในเครื่องแบบหรือนอกเครื่องแบบ ที่มีการทุจริตคอร์รัปชันคอยอำนวยความสะดวก ให้ความคุ้มครอง แลกกับผลประโยชน์ อาจจะใช้ช่องทางโนมินี จ่ายส่วย สร้างสัมพันธ์กับคนในพื้นที่อะไรแบบเนี้ย
ที่เห็นชัดๆ ก็คงเป็นกรณีเครือข่ายตู้ห่าวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ กรณีนั้นเป็นตัวอย่างที่ชัดมาก พอทลายผับจินหลิงไป สืบไปสืบมาก็เจอว่ามีตำรวจระดับสูงเข้าไปเกี่ยวข้องหลายนายเลย
ค่ะ มีข่าวว่าโดนไล่ออกไปหลายคน
ครับ มันสะท้อนสิ่งที่นักวิชาการบางท่านเรียกว่า political isomorphism
คืออะไรคะ
คือสภาวะที่เส้นแบ่งระหว่างรัฐธุรกิจถูกกฎหมาย และเครือข่ายอาชญากรรม มันเลือนลางมากๆ จนแทบจะแยกกันไม่ออก เหมือนมันเริ่มมีหน้าตาวิธีการทำงานคล้ายๆกันไปหมด
โห ฟังดูน่ากลัวนะคะ สรุปแล้ว Mastermind ที่เราตามหาเนี่ย ตกลงมันคือใครกันแน่คะ
ถ้าอิงจากข้อมูลที่เราคุยกันมาคำตอบก็คือมันไม่ใช่คนกลุ่มเดียวครับ แต่เป็นปฏิสัมพันธ์ที่ซับซ้อนของทั้งสามเสาหลักที่เราว่ามานี่แหละ
ทุนใหญ่ รัฐราชการทหาร แล้วก็เครือข่ายนอกระบบ
ใช่ครับ มันทั้งพึ่งพากัน แข่งขันกัน ต่อรองกัน มีจุดเชื่อมต่อกันหลายจุด เช่น ทุนหนุนพรรค หนุนทหาร ประตูหมุนเชื่อมทุนกับรัฐ เจ้าหน้าที่รัฐเอื้อประโยชน์ให้เครือข่ายนอกกฎหมาย มันซับซ้อนให้เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา
แล้วพรรคการเมืองอยู่ตรงไหนในสมการนี้ค่ะ
พรรคการเมืองก็เหมือนเป็นเวที หรือเป็นพาหนะ ที่กลุ่มอำนาจต่างๆเนี่ยเข้ามาใช้เพื่อต่อรองผลประโยชน์กัน
อ๋อ ที่เรามักจะได้ยินคำว่ามุ้งต่างๆ ในพรรคใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นเลยครับ แต่ละมุ้งก็อาจจะสะท้อนสายสัมพันธ์กับกลุ่มทุนหรือกลุ่มอำนาจที่ต่างกันไป การตั้งรัฐบาลผสม หรือภาพลักษณ์ของบางพรรคที่เชื่อมโยงกับทุนบางประเภท มันก็สะท้อนภาพนี้
อืม แล้วพวกองค์กรอิสระหรือศาลล่ะคะ มีบทบาทในเครือข่ายนี้ด้วยไหม
อันนี้ก็น่าจับตาครับ เพราะเป็นนกลไกตรวจสอบถ่วงดุลที่สำคัญ แต่ก็ถูกตั้งคำถามเรื่องความเป็นกลาง หรือความเชื่อมโยงกับเครือข่ายอำนาจอยู่เรื่อยๆ เหมือนกัน
ค่ะ โดยเฉพาะเรื่องอำนาจในการแต่งตั้ง
ใช่ครับ โดยเฉพาะอำนาจของวุฒิสภา โดยเฉพาะชุดที่มาจากคสช ที่มีอำนาจแต่งตั้งองค์กรอิสระเกือบทั้งหมด มันก็เลยเกิดข้อกังวลว่าอาจจะเป็นช่องทางให้กลุ่มอำนาจทางการเมือง เข้าไปมีอิทธิพลเหนือกลไกตรวจสอบเหล่านี้ได้ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริง มันก็กระทบหลักการแบ่งแยกอำนาจโดยตรงเลย
สรุปแล้วนะคะ Mastermind ที่เราพยายามถอดรหัสกันในวันนี้ อาจจะไม่ใช่บุคคลหรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง แต่เป็นระบบนิเวศของเครือข่ายอำนาจทั้ง สาม ส่วน ทั้งทุนใหญ่ รัฐราชการทหาร และเครือข่ายนอกระบบ ที่มันเกี่ยวพันกันอย่างซับซ้อน ปรับตัวได้ตลอดเวลา แล้วก็มีการต่อรองผลประโยชน์กันอยู่เสมอทำให้การเปลี่ยนแปลงหรือปฏิรูปโครงสร้างอำนาจในไทยมันทำได้ยากมาก
ครับ แหล่งข้อมูลหลายชิ้นก็ชี้ไปในทิศทางเดียวกันว่า การจะสร้างความเปลี่ยนแปลงจริง ๆ เนี่ย มันต้องทำหลายอย่างพร้อมกัน เป็นการปฏิรูปเชิงโครงสร้างไปเลย
เช่นอะไรบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
ก็เช่น การทลายการผูกขาดทางเศรษฐกิจ ปฏิรูปเรื่องเงินบริจาคพรรคการเมือง ปฏิรูปกองทัพ ปฏิรูปรัฐวิสาหกิจเพื่อแก้ปัญหาประตูหมุน สร้างความโปร่งใสตรวจสอบได้ในองค์กรอิสระศาล และก็ต้องปราบปรามคอร์รัปชันกับพวกเครือข่ายนอกกฎหมายอย่างจริงจังมาก ๆ
อ่ะ ฟังดูเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็ท้าทายมากเลยนะคะ งั้นคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้ก็คือ ในเมื่อเครือข่ายอำนาจทั้งส่วนที่ถูกกฎหมาย รัฐ และนอกระบบ มันเกี่ยวพันกันซับซ้อนขนาดนี้ เป็นไปได้ไหมคะว่าความขัดแย้งหรือพันธมิตรแบบใหม่ ๆ ที่เราอาจจะคาดไม่ถึง ซึ่งมันก่อตัวขึ้นข้างในระบบนิเวศนี้เอง อาจจะกลายมาเป็นพลังขับเคลื่อนสำคัญ ที่จะกำหนดทิศทางการเมืองไทยในอนาคตได้